สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำ10 อันดับการรีวิวสกุชี่ที่แย่นะ
ใช่
เราไปดูอันดับที่1กันเลย พูดเลยค่ะ
ฮะ
ไม่สบายก็
อันดับที่หนึ่งไม่สบายก็ฝืนตัวเองค่ะ
อันนี้นะคะ เป็นขนมปังหน้ายิ้ม เอายาให้กินหน่อย นี่นะก็เป็น หน้ายิ้มนะ วิธีที่2รีวิวให้ตัว วิธีที่2นะคะ รีวิวให้ตัวเองดู เพราะอาจจะ เนี่ยเข้าไปสกิชชี่ ก็ตำหนิก็ ตำหนิก็ มีประมาณนี้แป๊บนึงนะ ก็มีตำหนิประมาณนี้นะ นึงนะคะ ขอปรับกล้องแป๊บนึงนะ ตำหนิประมาณนี้นะ วิธีที่4นะ วิธีที่5นะคะ แป๊บนึงนะ อาจจะพูดผิดนะคะ วิธีที่3พูดโม้ไปเรื่อยสกูชี่ลิงนะ ก็คือ แบบเราซื้อมาแบบคนแรกนะ แบบมีแค่อันเดียว ในประเทศไทย แล้วเราก็ซื้อด้วยนะคะ แบบราคา 9,000 บาท ถึง 8,000 บาทมั้ง อาจมีไฟนะ ไฟก็กระพริบนะ เห็นไหม ตรงหน้าลิงนะ เห็นนะ คือแบบตำหนิก็ไม่มี <laughs> ก็แบบอาจจะไม่นี่นะ ก็เป็นหางลิง หางลิงมันจะมีลายเส้นอยู่ตรงนี้ วิธีที่4รีวิวในที่มืดๆ คือ อันนี้เฮ้ยแสงจ้า นี่นะเป็นเค้ก เค้กนะเฮ้ยไม่เห็นนะ นะ
รีวิว ไป
วิธีที่5
วิธีที่ 5 รีวิวไปด้วยกินไปด้วยค่ะ อันนี้นะคะเป็นขนมปังน่ากินนะคะ
มันปลอมหน้ายิ้มค่ะ
เธอกินไหมเนี่ยเลย
กิน
อีเอ ไอ้หนังมันแบบ อะไรนะ
มันปลอมหน้ายิ้มนะ
แบบ ใช่ค่ะ
อร่อยนะ วิธีที่6รีวิวใกล้หรือไกล นี่นะเป็นสกูชี่ปังเนย เห็นไหม ก็เป็นแบบนี้นะ นี่นะเป็นสกูชี่ปังเนย เห็นไหมคะ เห็นไหม วิธีที่7อะไร
รีวิวแบบเพิ่งตื่น
วันนี้รีวิวอะไรดี ถ่ายเอง
สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่ปังเนยสดนะคะ ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ
วิธีที่8นะคะ พูดเบาๆ อันนี้นะเป็นเศษข้าวโพดที่เราได้มานะ
เราก็ไปซื้อเราก็ได้มานะคะ
ได้มา
ได้จากใครก็ไม่รู้นะคะให้ ใบเตยให้นะคะ
วิธีที่9นะคะ ได้ยินแต่เสียงแพ็กเกจ นี่นะเป็นสกู
สวัสดีค่ะ
นี่นะเป็นสกูที่ อันนี้ทำเองนะก็เป็นแบบ
จะบอกว่าสโลว์มากค่ะ
นะ
นี่ค่ะ
โลมาก วิธีที่10พูดช้ามากมาก
สวั
สวัสดี
สดีค่ะ
ค่ะ อันนี้นะเป็นขนมปัง หน้าช็อกโกแลตน่าจะเป็นลีลาคูมะ
มา
ก็ไม่ค่อยแน่ใจ แล้วมันก็ค่อยจะสโลว์อาจจะมีลายเปื้อน เราเพิ่งซื้อมา เราซื้อมาจากตอน100 บาท นะคะ นี่นะ บอกว่าโคตรจะสโลว์
บ๊ายบายค่ะ